ใครที่กำลังมีปัญหาปวดเมื่อย ไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่ หลัง เอว แขนขา หรือปวดท้องประจำเดือน มาลองใช้ถุงประคบสมุนไพรสิคะ ช่วยได้ ทำง่ายๆแค่ 3 นาที วิธีการใช้ถุงประคบสมุนไพรง่ายๆใน 3 นาที ขั้นตอนแรก นำถุงประคบสมุนไพรเข้าไมโครเวฟ โดยจัดวางให้จานด้านในสามารถหมุนได้ หรือพับถุงสมุนไพรใส่ในชามก่อนนำเข้า เพื่อป้องกันถุงไหม้นะคะ จากนั้นตั้งความร้อนที่มีเดียมไฮ 3 นาที รอให้สมุนไพรร้อน เสร็จแล้วนำมาประคบบริเวณที่ปวด เช่น คอบ่าไหล่ หลัง เอว แขนขา หรือหน้าท้อง นอกจากนี้ยังใช้กับคนที่มีอาการคอตกหมอน ยอกหลัง รองช้ำ หรือมีการปวดจากการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่ไม่รุนแรง ภายหลัง 24 ชั่วโมงแรกได้อีกด้วยค่ะ โดยประคบจุดละ 10-15 นาที เห็นไหมคะวิธีการใช้ ง่ายนิดเดียว อุ่นไว ใช้สะดวก ผ่อนคลายสุดๆ ลองมาใช้กันดูนะคะ